นายกยินดีสนับสนุนหมีเนยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทย นายกเผยยินดีสนับสนุนหมีเนยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยถือเป็นแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยวอยากเที่ยวเมืองไทยอยากไปดูด้วยตัวเองเหมือนกันนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงมาสคอตบัตเทอร์แบร์หมีเนยจะผลักดันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยว่าเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งซึ่งเข้าใจว่าเจ้าของเป็นลูกของร้านอาหารที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วร้านหนึ่งและสามารถทำได้ดีก็น่ายินดีนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีระบุว่าตนได้มีการไปเดินห้างสรรพสินค้าดังกล่าวและเห็นว่ามีคิวยาวเพราะจริงๆอยากไปดูด้วยตัวเองเหมือนกันและพบว่ามีชาวต่างชาติต่อคิวยาวเหยียดเพื่อถ่ายรูปซึ่งถือเป็นแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยวอยากมาเที่ยวเมืองไทยทุกๆซอฟต์พาวเวอร์ทุกๆอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมอาหาร กีฬาส่วนจะสนับสนุนเป็นเรื่องเป็นราวเลยหรือไม่นั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าก็ต้องดูตามความเหมาะสมเพราะนี่เป็นเรื่องของเอกชนแต่หากอะไรทำได้ดีและตนสามารถช่วยสนับสนุนได้โดยที่ถูกต้องตามกฎหมายตนเองก็ยินดีสนับสนุนดร.อิสระยัน California University ไม่ใช่มหาวิทยาลัยดร.อิสระไขข้อข้องใจดร.จริงหรือปลอมยัน California University ไม่ใช่มหาวิทยาลัยกำลังประสานตรวจสอบกรณีอ้างบนเว็บไซต์รัฐสภาไทยให้การรับรองเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมนายอิสระเสรีวัฒนวุฒิรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้ากล่าวถึงข้อถกเถียงเรื่องวุฒิการศึกษาของนางสาวเกษกมลเปลี่ยนสมัยสอฟและสถานะของ California University ว่าตนเห็นเอกสารของหน่วยงานนี้มาหลายครั้งแล้ว California University ที่พูดกันชื่อจดทะเบียนจริงๆคือ California University FC ซึ่งย่อมาจาก Foreign Credential Evaluation สรุปก็คือองค์กรนี้ไม่ใช่มหาวิทยาลัยแต่อย่างใดในเว็บไซต์ก็ระบุไม่มีวัตถุประสงค์ในการจัดการสอนทว่าคือหน่วยงานเทียบวุฒิการศึกษาที่ตั้งชื่อว่ามหาวิทยาลัยคาลิฟอร์เนียคือใช้คำนี้เป็นชื่อเฉพาะซึ่งก็ดูเหมือนจะตั้งใจให้คนสับสนโดยเขียนคำว่า California University ตัวใหญ่ส่วนบางทีใช้เต็มบางทีใช้ย่อเขียนตัวเล็กๆถ้าไล่ดูจากเอกสารจากภาพข่าวจะเห็นเรื่องที่ตนอธิบายชัดเจนย้ำอีกครั้ง California University Foreign Credential Evaluation แปลเป็นไทยคำต่อคำว่าหน่วยรับรองวุฒิการศึกษาต่างประเทศที่ชื่อหน่วยงานว่ามหาวิทยาลัยคาลิฟอร์เนียไม่ใช่มหาวิทยาลัยชื่อแคลิฟอร์เนียดร.อิสระกล่าวอีกว่าประเด็นไม่ใช่ห้องแถวหรือไม่ขนาดของมหาวิทยาลัยไม่ใช่ตัววัดคุณภาพมหาวิทยาลัยห้องแถวก็สามารถออกใบปริญญาได้ถ้ามีการจัดการเรียนการสอนมีการสอบจริงมีหน่วยงานรับรองแต่เอกสารที่นำมาแสดงตนไม่ได้บอกว่าเป็นเอกสารปลอมและผู้เกี่ยวข้องนำหนังสือโนทรีมายืนยันก็ไม่ผิดก็คือการยืนยันว่าใบนั้นเป็นใบเทียบปริญญาของจริงแต่มันไม่ใช่ปริญญาบัตร ดร.อิสระกล่าวว่าโดยสรุปคือเมื่อเป็นใบเทียบปริญญาหากเรื่องที่เขากล่าวหาไม่เป็นความจริงก็แค่เอาใบปริญญาเอกที่เรียนจริงๆและเล่มวิทยานิพนธ์ก่อนที่จะเอาไปให้ California University เทียบให้เอามาเปิดเผยว่าเรียนจอจานบใบไม้ปอปลาเอกจากมหาวิทยาลัยอะไรเมื่อไหร่เท่านั้นเองสังคมก็จะคลายสงสัย ส่วนกรณีที่หน่วยงานนี้อ้างในเว็บไซต์ของตนเองว่ารัฐสภาไทยให้การรับรองว่าเทียบเท่ามหาวิทยาลัยรัฐของประเทศไทย ตนในฐานะหน่วยงานในกำกับของประธานรัฐสภาอยู่ในระหว่างประสานงานในการตรวจสอบและชี้แจงต่อสังคม